สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูท่าออกกำลังกายลดอาการปวดคอบ่าแก้ไหล่ห่อคอยื่นกันค่ะท่าแรกนะคะจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นคอด้านข้างนะคะ ให้เอียงศีรษะมาไหล่ฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็ค้างไว้ สิบ วินาทีค่ะทำซ้ำ สามถึงห้า ครั้งนะคะท่าที่สองนะคะจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นคอด้านข้างค่อนมาด้านหลังนะคะ ก็คือให้เอียงศีรษะไปไหล่ฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็ก้มคอมองรักแร้นะคะ ค้างไว้ สิบ วิค่ะต่อมาจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นคอด้านข้างค่อนมาทางด้านหน้านะคะ ให้เอามือจับตรงหางคิ้วแล้วก็มองบนขึ้นเล็กน้อยนะคะ ค้างไว้ประมาณ สิบ วินาทีค่ะทำซ้ำ สามถึงห้า ครั้งค่ะท่าที่สี่นะคะจะเป็นการยืดต้นคอด้านหลังค่ะ เอามือจับบริเวณท้ายทอยค่ะ แล้วก็กดศีรษะลงมานะคะ ค้างไว้ สิบ วิค่ะท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่าออกกำลังกายเพื่อเพิ่มการทำงานของกล้ามเนื้อสะบักด้านหลังนะคะ เริ่มต้นนะคะ ให้เริ่มจากเก็บคางเขม่าท้องนะคะ แล้วก็กดไหล่ลงหนีบสะบักเข้าหากันค่ะ ค้างไว้ ห้า วินาทีค่ะทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการยืดบริเวณรอบหัวไหล่และสะบักด้านหลังนะคะ ให้หันหน้าเข้าหากำแพงค่ะ แล้วก็กดไหล่ลง กดสะบักลงมานะคะเขม่าท้องไว้ ค้างไว้ประมาณ สิบ วินาทีนะคะทำซ้ำ สามถึงห้า ครั้งค่ะ
ท่าสุดท้ายค่ะจะเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อต้นคอมัดลึกนะคะ
เริ่มจากให้เอาศีรษะชิดกำแพงนะคะ แล้วก็กดคางลงมาตรงๆ เก็บคางโชว์เหนียงนะคะ ค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาทีค่ะทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะ หรือถ้าใครรู้สึกว่าท่ายืนยากนะคะ แนะนำให้เริ่มจากท่านอนหงาย กดศีรษะลงกับเตียงนะคะ
กด
แล้วก็เก็บคางลงมาโชว์เหนียงเหมือนกันค้างไว้
ทำ
ห้าถึงสิบ วินาทีค่ะ